ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะม้วนเทปเก่า วันนี้เราก็จะมีม้วนเทปเก่าเป็นเทปคลาสสิกเนาะ ม้วนเทปเก่าเป็น รุ่นยุค 90 80 ถึง 90 เนาะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ก็จะมี อยู่กับพวกนักสะสมวันนี้เราก็จะมีม้วนเทปเก่า มาขายให้ในราคาไม่แพงสำหรับคนที่ ต้องการเปิดร้านหรือต้องการที่จะ ตั้งโชว์ร้านค้าของท่าน เอาไปประดับร้านพูดง่ายๆพอม้วนเทปเก่ามันจะมีความคลาสสิก ก็วันนี้มีมาขายให้ในราคาไม่แพงเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือ ชื่นชอบในศิลปินที่อยู่ บริเวณหน้าปกของ แผ่นม้วน ก็จะเป็นรูปศิลปินอาจจะเป็นศิลปินที่ท่านชื่นชอบหรือท่าน รู้จักก็โอเคเนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นบาร์โค้ดด้านข้างพร้อมราคาให้ ก็โอเคมากก็สำหรับวันนี้ใครมารับชมก็ขอบคุณมากครับ